สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ก่อนหน้านี้ฝนตกวิ่งขึ้นไปหนีฝนถนนลื่น สักพักเลยเปลี่ยนเส้นทางการวิ่งลองมาอีกสักตั้งหนึ่ง เจอวางยา เอาเหยียบ เหยียบ โอ้ สบาย รอดูพี่แน็กนี่ โอ้ โดดมาปานกบซะเนาะพ่อเอ้ย ไม่รู้ มันชอบเป็นอย่างนี้แหละคันนี้น่ะ บ่ พ่อใหญ่ฮานี่แหละ โอ้ ข่อยบ่ได้ถ่ายแล้ววะ โอ้ย โหดโพด จวด โอ้ เบาลูกพี่เบา แรงบ่ป๋า เป็นตาย้านเนาะ ไปแล้ว เลือกเส้นทางวิ่งเลย สบายๆ วิ่งได้สองเส้นทาง คุณตาขยันมาก แผนกแจกตั๋ว บรรยากาศหลังฝนตก วันนี้ก็ตก แต่ว่าตกไม่หนัก ตกแป๊บเดียว รถดำวิ่งหนีกระเจิงสักพักหนึ่ง วิ่งได้สบายๆ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างนะคะ ช่วงนี้ช่วงเร่งงาน เบิ่งสูไปคานอยู่พุ้น
ปูนลงไปแล้ว
เออ ก็เห็นเขาไปก็ไปนำเขา
การจราจรจะได้ไม่หนาแน่น ไม่ต้องสวนเลน วิ่งวนเลย
โอ้ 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 คันเขียวโดดปานกบเลยว่ะ เสร็จงานนี้ไม่รู้ว่าเจ้ายอดขุนทรัพย์นี่จะสาหัสขนาดไหน ลูกชายเอาไปทำบอบช้ำซะเหลือเกิน ไอ้ดี้ตัวดี โอ้โห ปล่อยให้ลูกย่องรถ ลูกก็บ่ได้ฮู้เรื่องล่ะ กูเหยียบอย่างเดียวล่ะ ล่าสุด พักเท้าก็หักพี่น้อง ล่าสุดตอนเนี้ย น่าจะไปชนกับกองดินมา เอา เอา คันเหลือง คันเหลืองหลบ <laughs> รถแรง โอ้ย ชิวโพด แฮนด์ก็โพดไปครับ ไปนะ ตอนนี้ก็มีอยู่สองช่องที่มาจับเกาะติดสถานการณ์รถดำ ตี๋เล็กสายมันกับดำซิ่งบิดด่วน
อะไรนะครับ